วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ชาดกเรื่องของการออกบวชการสร้างบารมี ซึ่งวันนี้จะพูดถึงเรื่องพุทธประวัตินิดหน่อยเริ่มต้น จะเป็นเรื่องของพระโพธิสัตว์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ก่อนที่ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ล้วนแต่ตั้งความปรารถนามาเนิ่นนาน ไม่ใช่ตั้งความปรารถนามาแค่ไม่กี่ชาตินะ แต่ด้วยความปรารถนาด้วยใจของท่านเนี่ยนับเวลาเป็นประมาณเจ็ดอสงไขยกับ ปรารถนาด้วยวาจา อีกกว่าเก้าอสงไขยกับ แล้วก็ปรารถนาทั้งด้วยกายและวาจาอีกกว่าสี่อสงไขยกับแสนมหากัป นี่คือพระพุทธเจ้าของเราที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในการบำเพ็ญบารมีเนี่ยในภาษาพระเขาเรียกว่าบำเพ็ญเลยนะคือความตั้งใจที่จะเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละอย่างที่เมื่อวานเราฟังเรื่องสุเมธดาบสพูดถึงบารมีสิบทัศไปแล้ว ก็พูดอย่างสั้นๆแต่ว่าวันนี้ก็จะจะมาขยายความทีละเรื่องทีละเรื่องกัน ทีนี้วันนี้เรื่องประกอบก็คงจะเป็นเรื่องของการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ต่างๆนั้นพระโพธิสัตว์นั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คืออนิยตโพธิสัตว์กับนิยตโพธิสัตว์ อนิยตะก็คือแปลว่าไม่แน่นอนหมายความว่าเป็นพระพุทธเจ้าที่อาจจะตั้งความปรารถนาด้วยใจแล้วก็ด้วยวาจาหรือจะด้วยกายด้วยใจก็ตามแต่ว่ายังไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพยากรณ์ เพราะฉะนั้นอนิยตะก็คือพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งว่า จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ส่วนนิยตโพธิสัตว์ก็คือพระโพธิสัตว์ที่ ท่าน ได้รับพยากรณ์แล้วจากพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ว่าจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต และในบรรดาพระพุทธเจ้าที่เป็นนิยตะก็คือมั่นคงแน่แท้แล้วว่า จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแน่นอนเนี่ย นิยตะนี่ยังแบ่งได้ออกเป็นอีกสามประเภท ก็คือประเภทแรกเรียกว่า พระปัญญาธิกะโพธิสัตว์ พระปัญญาธิกะโพธิสัตว์ก็ดังที่กล่าวมาข้างต้นก็คือ ด้วยใจเจ็ดอสงไขยด้วยวาจาเก้าอสงไขย ทั้งด้วยกายด้วยใจอีกหลังจากพยากรณ์แล้วอีกสี่อสงไขยกับแสนมหากัป ส่วนพระสัทธาธิกะพุทธเจ้าเนี่ย ก็บำเพ็ญบารมีต่อจากที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ไปอีกแปดอสงไขยกับอีกแสนมหากัป ส่วนพระวิริยาธิกะพุทธเจ้าบำเพ็ญบารมีสิบหกอสงไขยกับอีกแสนมหากัป เพราะฉะนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเป็นปัญญาธิกะพุทธเจ้าคือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยหลังจากที่พระ ทีปังกรพุทธเจ้าเนี่ย ทรงพยากรณ์ให้กับสุเมธดาบสเสร็จเรียบร้อยปุ๊บท่านก็เริ่มต้นสร้างบารมีไปอีกสี่อสงไขยกับแสนมหากัปซึ่ง ยาวนานมากจะต้องผ่านพระพุทธเจ้ามาอีกยี่สิบสามพระองค์ต่อจากนี้ไป เพราะฉะนั้นแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์เนี่ยท่านก็ต้องสร้างบารมีไม่ใช่ว่าเกิดมายี่สิบสี่ชาตินะแต่อีกเกิดอีกนับร้อยนับหมื่นนับแสนชาติทีเดียว แต่ว่าได้เจอพระพุทธเจ้ายี่สิบสามพระองค์ แล้วก็มาบังเกิดเป็นพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนั้นเนี่ยที่ท่านตั้งใจปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็จะอธิษฐานจิตเลยว่า เราตรัสรู้แล้วจะให้ผู้อื่นตรัสรู้ด้วย เราพ้นแล้วจะให้ผู้อื่นพ้นด้วย เราข้ามได้แล้วจะให้ผู้อื่นข้ามได้ด้วย นี่คือการปรารถนาของพระพุทธเจ้าซึ่งตอนนั้นท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์แต่ก็มีความรู้สึกตั้งใจอย่างนี้ตลอดพอท่านเริ่มมีบารมีแก่กล้าเริ่มตักเตือนสั่งสอนตัวเองได้ได้เจอพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากเข้าแล้วก็เข้าใจเรื่องบุญกุศลมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆท่านก็จะอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการภายภาคหน้า ขอให้ข้าพเจ้าได้ช่วยสัตว์ทั้งหลาย ให้เข้าถึงความดับสนิทจากสังสารทุกข์เถิด นี่ก็เป็นสิ่งที่พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายต่างก็ตั้งใจแล้วก็อธิษฐานจิตด้วยอำนาจบุญเนี่ยตลอดมา ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาเราก็จะต้องอธิษฐานว่านิพพานะปัจจโยโหตุก็คือบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ก็ขอให้เป็นปัจจัยเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพานอย่างนี้เป็นต้นการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องยากนะ ทุกครั้งที่เล่าให้ฟังก็คือเหมือนเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรโผล่มาทุกร้อยปีจะมาพอดีกับห่วงที่ลอยอยู่อย่างอิสระ โอกาสที่หัวเต่าทุกร้อยปีจะโผล่ขึ้นมาสวมพอดีกับห่วงที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรนั่นนะแต่จริงๆแล้วเราพิจารณาดูกว่าที่เต่าตาบอดมันจะโผล่มาพอดีกับห่วงเนี่ยมันก็ยากแล้วนะยากแสนยากและยิ่งของงมเข็มในมหาสมุทร เดี๋ยวนี้งมเข็มในมหาสมุทรอาจจะง่ายกว่าใช้แม่เหล็กจุ่มเข้าไปในน้ำก็อาจจะดูดเหล็กขึ้นมาได้แต่นี่เต่าตาบอดมองอะไรไม่เห็นร้อยปีจะโผล่มาสักรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นการเกิดมาได้อัตภาพเป็นมนุษย์นี่เป็นการยากมากเหมือนกับเรื่องที่จะเล่าในนี้วันนี้ก็คือเรื่องของพระเตมีใบ ทำไมต้องเอาเรื่องพระเตมีใบมาก่อนก็ถือว่าเป็นบทครูนะหลายๆท่านก็คงจะเคยฟังเคยได้ยินกันมาแบบ อ๋อเรื่องพระเตมีใบจำได้ละที่ว่าเป็นง่อยพ่อแม่ก็เลยไม่เอาแล้วเอาไปฝังที่ป่าช้า พอดีว่าท่านก็เลย แสดงตัวว่าท่านไม่ได้ง่อยจากนั้นท่านก็ออกบวชใช่ไหม บางคนอาจจะฟังเรื่องราวมาแล้วจำได้อ๋อเรื่องมันประมาณนี้นะ แต่วันนี้เราจะมาฟังเขาเรียกว่า deep listening อีกนิดหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะฟังให้มันลึกแล้วก็ไตร่ตรองพิจารณาให้มากขึ้นคือมันเป็นเรื่องที่พระเถราจารย์พระอรรถกถาจารย์เนี่ยท่านก็จะบรรจุเอาไว้ว่าเป็นเรื่องราวพระชาติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตัดสินใจออกบวชบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีอย่างยิ่งยวด มันก็จะมีบทที่ท่องเตชะสุเนมภูจนาวิเวเป็นบทสั้นๆเป็นบทเกริ่นนำของทศชาติชาดกว่า แต่ละชาดกนั้นเนี่ยเริ่มต้นด้วย เริ่มต้นด้วยคำว่าอะไรนะเตก็คือเตมีใบชาก็คือมหาชนก สุก็คือ สุวรรณสามเตชะสุเนมภูจนาวิเวก็คือเป็นคำขึ้นต้นของพระไตรปิฎก ของชาดกแต่ละเรื่องซึ่งเป็นประวัติของพระพุทธเจ้าอันนี้ไม่ใช่นิทานแต่ง ต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าระลึกชาติมาเล่าให้ทุกท่านฟัง มีพระเตมีใบมีพระชนกมีสุวรรณสามมีพระเนมิราชชาดกก็คือบำเพ็ญเรื่องอธิษฐานบารมีมีพระมโหสถชาดกอันนี้เราน่าจะรู้เป็นเรื่องยาวซีรีส์ยาวมากมีพระภูริทัตตชาดกก็คือ เรื่องของการเกิดเป็นภูริทัตตนคราชแล้วก็จำศีลหมองูมาทำลายก็ไม่ยอมนะจันทชาดกนี่ก็คือขันติบารมีจันทกุมารทรงเคยช่วยประชาชนให้รอดพ้นจากคดี รอดพ้นจากการถูกอาฆาตก็มีพระนารทชาดกก็คือการวางอุเบกขาเป็นพระชาติที่บำเพ็ญเรื่องอุเบกขาบารมีอย่างสูงวิทุระชาดกก็คือบำเพ็ญสัจจะบารมีก็คือพระเวสสันดรภูจนาวิเวเวก็คือพระเวสสันดรนั่นเองสิบทศชาตินี้จะเริ่มต้น เตมิยชาดกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่ว่าเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระมหาพิเนศคัมมบารมี ทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้ว่า ฟังไว้ก่อนนะแต่ว่ามันเป็นไตเติ้ลที่มีความสำคัญมากความพิสดารว่าวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายนั่งประชุมกันอยู่ในโรงพระธรรมสภาพรรณนามหาพิเนศกรมก็คือการบวชของพระพุทธเจ้าในการบำเพ็ญเนกขมบารมีของพระพุทธเจ้า พระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นด้วยทิพยโสตเสด็จออกจากพระคันธกุฎีมายังโรงพระธรรมสภา ตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายประชุมเจรจากันถึงเรื่องอะไรหรือ เมื่อภิกษุทั้งหลายนั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรามีบารมีเต็มแล้วทิ้งราชสมบัติออกบวชเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ในบัดนี้ไม่ได้น่าอัศจรรย์เลยเมื่อก่อนนั้นน่ะในสมัยญาณที่ยังไม่แก่กล้าบารมียังไม่เต็มเปี่ยมเรากำลังบำเพ็ญบารมีอยู่ เราได้ละทิ้งราชสมบัติออกบวชเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่นั้นจึงน่าอัศจรรย์ดังนี้แล้วทรงดุษณียภาพอยู่ก็คือนิ่งๆ พระภิกษุทูลวิงวอนกราบทูลให้ทรงเล่าเรื่องจึงนำเรื่องในอดีตมาแสดงดังต่อไปนี้อยากจะให้เล่าให้ฟังตรงนี้ก็เพราะว่าทุกเรื่องที่เป็นเรื่องชาดก มันเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าระลึกชาติในเรื่องของท่านเองมา เรื่องต้นก็คือพระเจ้ากาสิกราชเนี่ยครองราชย์อยากมีพระโอรส สุดท้ายก็บนบานศาลกล่าวแหละ ก็ว่ากันไปตามเรื่องจนกระทั่งมีพระโอรสพระองค์หนึ่ง เป็นพระเตมี พระเตมีนี้เกิดมาเนี่ยทุกคนก็ปลื้มปิติใจดีอกดีใจหมดเลย เพราะว่าไม่มีราชโอรสเลยในรัชกาลนี้ก็เลยพอบังเกิดมาพระประยูรญาติทั้งหลายก็ปลื้มใจว่าองค์นี้จะได้มาเป็นราชทายาทสืบต่อราชสกุลแล้วก็เลยดีอกดีใจ แต่ท่านเนี่ยมาจากเทวดาชั้นดาวดึงส์นะ ท่านก็ตั้งใจลงมาเกิดเพื่อที่จะบวช เด็กคนนี้พอเกิดมาเนี่ยระลึกชาติตัวเองได้ ระลึกชาติได้เลยเห็นตัวเองว่าในชาติที่แล้วเนี่ยเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ แล้วก็ระลึกชาติได้ต่อไปอีกว่าก่อนที่จะมาเป็นเทวดาเนี่ยตกนรก แล้วก็รู้ได้ว่าก่อนตกนรกเนี่ยเป็นกษัตริย์ ทีนี้เป็นกษัตริย์เนี่ยครองราชย์ประมาณ ยี่สิบ ปีในชาตินั้น แต่ว่าต้องตัดสินว่าคดีความต้องลงโทษบ้างต้องจับขังคุกผู้คนโน่นนี่นั่นที่เขาทำผิดด้วยนะ คือตัดสินถูกต้องแหละตามทำนองคลองธรรม แต่ว่ามันก็เป็นวิบากกรรม เพราะว่ามันไม่เกี่ยว การทำกรรมของใครของมันกรรมย่อมได้รับผลไปสู่ผู้ที่กระทำเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราไม่มีอำนาจสิทธิ์ไปเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเขาในการที่จะไปบังคับเขาว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ การทำของพระราชาก็ไปสร้างคู่กรรมคู่เวรให้เกิดขึ้น คู่อาฆาตให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพอละจากโลกนั้น เป็นพระราชาอยู่ ยี่สิบ ปี ก็ตกนรกหมกไหม้อยู่ แปดหมื่น ปี เป็นเรื่องราวที่เด็กทารกคนเนี้ยพระเตมีเนี่ยจำได้ ทีนี้วันที่ท่านจำได้เนี่ยมันมีเหตุ ก็คือวันที่วันนั้นพระราชาพระเจ้ากาสิกราชก็เอานั่งไว้ที่ตัก มีสี่นักโทษเข้ามา แล้วท่านก็เลยตัดสินให้ลงโทษนู่นนี่นั่น เด็กพอเห็นปุ๊บ อายุหนึ่งเดือนแค่นั้นเองนะ ในตำรากล่าวว่าอายุแค่หนึ่งเดือน ก็ระลึกชาติตัวเองได้บอกว่าอ้าว ชาติที่แล้วเราก็เคยทำอย่างนี้แล้วก็ตกนรกมานี่อ้าว ไม่เอาละ ทำยังไงดี เดี๋ยวพ่อจะต้องให้เป็นรัชทายาทแล้วก็เป็นกษัตริย์ต่อ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเป็นกษัตริย์เลย เราต้องการที่จะบวช เพราะฉะนั้นก็ทำยังไงไม่รู้จะทำยังไง พอดีมีนางฟ้าที่เคยเกิดเป็นมารดาของตัวเองอยู่ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับรุกขเทวาภูมิเทวาอยู่แถวนั้นอยู่ที่เศวตฉัตรกล่าวไว้ ก็มาบอกบอกว่าทำอย่างนี้สิลูก อยู่เฉยๆดูทำให้ตัวเองดูโง่ดูเป็นง่อยไปเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไม่เอาไปเป็นกษัตริย์หรอก ทำอย่างนี้ไป ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอายุตัวเล็กขนาดนั้นเนี่ยจะมีปัญญารู้เรื่องรู้ราวขนาดนั้นได้ ท่านก็เลยทำตัวอย่างนี้ ซึ่งคำของพระเทวีหรือว่าคำของพระนางเนี่ยก็บอกเอาไว้ว่าท่านจงอย่าแสดงตนเป็นคนฉลาด จงให้คนทั้งปวงรู้ว่าตนเองเป็นคนโง่ คนทั้งหมดนั้นจะได้ดูหมิ่นท่านว่าเป็นคนกาลกินี ความประสงค์ของท่าน จะประสบความสำเร็จด้วยอาการอย่างนี้ท่านก็ทำเป็นง่อยเปลี้ยเสียขาแล้วก็ถูกทดสอบนะคือทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะร่างกายก็สมบูรณ์ดีทำไมไม่รู้ไม่หือไม่อือเป็นเหมือนคนบ้าคนใบ้คนง่อยอย่างนั้นน่ะบางทีก็เอาเหล็กมาจี้ที่คอแกล้งจะฆ่าบ้างบางทีก็เอาไฟมาลนบ้างมาเผาอยู่ข้างๆบ้างทำประการต่างๆหลอกอะไรทำให้สะดุ้งกลัวอะไรต่างๆแต่พระเตมีก็ทำท่าใบ้นิ่งอยู่อย่างนั้นน่ะ ใจเนี่ยกลัวอย่างเดียวเลยว่าถ้าขืนว่าเราทำเป็นรู้เรื่องทุกอย่างเขาจะต้องให้เป็นกษัตริย์แน่นอนจนอายุสิบหกปีเอาละปุโรหิตตัวดีมาบอกว่านี่แหละเป็นกาลกินีแน่นอนเลยต้องเอาไปฝังทั้งเป็นสุดท้ายทั้งพ่อทั้งแม่ก็เชื่อคำของโหร ก็ส่งตัวไปพร้อมกับนายคนขับรถสารถีก็เอาไปขุดหลุมฝัง ขณะที่ขุดหลุมจะฝังอยู่นั่นเอง พระเตมีใบ้กันลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเราไม่ได้ป่วยนะเราแข็งแรงดีสารถีก็ตกอกตกใจใหญ่บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้กลับไปบอกพ่อแม่นะบอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรเราจะออกบวชจากนั้นท่านก็ออกบวชเป็นฤาษีบำเพ็ญฌานสมาบัติจนได้อภิญญาพ่อแม่เสด็จพ่อเสด็จแม่ทั้งหลายก็พาชาวแว่นแคว้นมามาตามมาบวชด้วยอีกเยอะเลยเป็นขโยงใหญ่เลย เพราะว่ามีความศรัทธาหลังจากนั้นท่านก็เหาะกลางอากาศแล้วก็สอนเรื่องราวก็จะดูสั้นๆทำนองนี้ไปก่อนแต่ว่า โดยสรุปก็คือว่า ท่านมีความปรารถนาอย่างยิ่งยวดใช้ความอดทนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของท่านเอาชีวิตเป็นเดิมพันว่า เราจะไม่ยอมใครจะฆ่าให้ตายก็ยอมเถอะเราจะต้องบวชให้ได้และก็จะต้องใช้ความอดทนผ่านอุปสรรคทุกอย่างจนกระทั่งบวชได้นั่นเองเพราะฉะนั้นในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันบางครั้งบางทีเราอาจจะไม่ต้องถึงกับขั้นพระเตมีใบเพราะว่าท่านมีบารมีเต็มใกล้จะเต็มแล้วท่านก็ สามารถที่จะคุ้มครองชีวิตของท่านให้อยู่รอดไปได้จนกระทั่งได้ออกบวชสมความปรารถนา แต่ว่าเราสามารถทำได้ทุกๆครั้งที่เราไปบวชหรือว่าไปบำเพ็ญรักษาศีลแปดบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีของเราเนี่ยขอให้ชีวิตในช่วงนั้นๆของเราทำด้วยความเต็มที่เต็มอิ่มเต็มใจตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลานั้นอย่างสุดๆของชีวิตบางคนอาจจะอธิษฐานจิตได้ซ้ำบอกว่าเราจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันตั้งใจรักษาศีลแปดของเราให้เต็มที่ในช่วงเวลานี้หรือว่าพอบวชแล้วก็ในช่วงที่เราบวชเนี่ยมีเวลาแค่สองอาทิตย์บวช เราจะรักษาศีลอย่างเต็มที่เต็มกำลังไม่สนใจอะไรแล้วจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยโทรส่งโทรศัพท์อะไรก็จะไม่ยุ่งปิดการสื่อสารทั้งหมดตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายใจจะสำรวมระวังจะตั้งจิตบำเพ็ญภาวนานึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลาเลยถ้าได้อย่างนี้เนี่ยก็ชีวิตเป็นเดิมพันเหมือนกันนะ แต่มันก็จะได้สักช่วงหนึ่งที่เราตั้งใจทำอย่างนั้นแต่อย่างน้อยๆสำหรับการเริ่มต้นสร้างบารมีของเราก็เป็นทางสว่างของชีวิตแล้ว